สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวขาวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบัวขาวของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ และด้านหลังของเราก็สามารถใส่เหรียญได้ โดยใส่เข้าไปตามช่องนะคะ แล้วก็บิดเหรียญลงไป เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีขาวค่ะ ตรงกลางก็มีสีทองนะคะ เป็นเบอร์ 2 จำนวน 3 เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 85 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 3 เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลม แล้วก็มาเรียงริบบิ้นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็มีลาย เดี๋ยวเราเอาลายไว้ด้านในค่ะ และทบปลายนะคะ ไปอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้นะคะจะมีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรค่ะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะคะ ส่วนตรงนี้จะพับครึ่งค่ะ แล้วหันด้านยาวไว้ด้านหน้านะคะในการพับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะดึงมา 2 เส้นค่ะ เราจะทำฐาน 3 กัน ใช้เส้นที่ 2 นะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่ 3 นะคะ จะนำไปลอดช่องของเส้นแรกนะคะ คือทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วกลางแบบนี้ค่ะ ไปล้วงริบบิ้นเส้นที่ 2 นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 3 จากนั้นค่อยๆดันค่ะ ดันให้เขามีความปูดขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ จะเป็นทรงสามเหลี่ยม แบบนี้เลย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำฐาน 6 กันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นนะคะ จากข้างล่าง นี่ค่ะ พับไปข้างบนนะคะ เฉียงไปทางขวามือค่ะ ริบบิ้นก็จะอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 เส้นนี้ ต่อไปนะคะ คู่ถัดไปเราก็หยิบขึ้นมา 1 เส้นค่ะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนนะคะ ให้อยู่ในระหว่าง 2 เส้นข้างบนค่ะ แบบนี้ ต่อไปค่ะ คู่ที่ 3 นะคะ เราก็จะหยิบมา 1 เส้น แล้วนำมาลอดช่องค่ะ ช่องนี้ก็คือเส้นที่ 1 ที่เราพับมานะคะ ก็ลอดช่องไป ทีนี้เดี๋ยวเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐาน 6 เรียบร้อย พอเราดึงกระชับนะคะ สวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นเขาจะเป็นหลุมลงไป นี่ค่ะ จากนั้นให้หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ คือเส้นที่1นะคะ ต่อไปค่ะ ทางขวามือหยิบเส้นที่2มาทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ ทับเส้นที่2เราจะหยิบอยู่3เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ ปล่อยลงไปข้างล่าง แล้วหยิบ ริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ ที่ฐานเราจะเอาขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หยิบริบบิ้น เส้นในสุดปล่อยลงไป แล้วหยิบที่ฐานขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราก็ทำจนริบบิ้นข้างล่างหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ เราหยิบอยู่3เส้น แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยเส้นในสุดค่ะ ลงไปให้ถือไว้แค่2เส้นเท่านั้น จากนั้นให้หันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เขาจะเป็นช่องๆค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบช่องขึ้นมา ช่องที่1จะเข้าอยู่ข้างใน เราจะใช้2ช่องแบบนี้ค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้นะคะ เส้นในสุดค่ะ ให้เป็นเส้นแรก ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2เราก็เข้าช่องแรกนะคะ แล้วไปโผล่ในช่องที่2แบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยมือซ้ายออกทีนี้เรามาดึงค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ และเส้นไหนที่เขาพลิกก็พลิกให้ถูกทางค่ะ เวลาดึงนะคะ เขาจะมี รูปลักษณะคล้ายๆดาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้นะคะ แล้วดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นกัน พอเราดึงกระชับสวยเรียบร้อยนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นคือเส้นนี้นะคะ และนับไปทางซ้ายมือค่ะ 1 2 แล้วทำการข้ามริบบิ้นเก็บปลายไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำทางซ้ายมือหยิบขึ้นมา1เส้นข้าม2เส้นค่ะ ข้างนี้ก็ ข้าม2เส้น ข้าม2เส้นนะคะ ตอนนี้เราเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน2เส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ ใส่เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2ตามมา เข้าช่องแรกหรือช่องที่1นะคะ แล้วปลายเบี่ยงไปออกในช่องที่2ค่ะ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ดึงนะคะ ให้ตรวจดูด้วยว่า เรานะคะ ใส่ริบบิ้นถูกช่องและไม่ไปซ้อนกัน ทีนี้เราก็ดึงค่ะ ให้กระชับพอประมาณ นะคะ เราก็พลิกมาด้านนี้ค่ะ พอพลิกมาด้านนี้ ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่เหรียญได้ค่ะ โดยใส่ไปตามช่องและบิดเหรียญลงไปนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นกัน ใช้ริบบิ้น1เส้นนะคะ แล้วสอดไปตามแนวของเขาค่ะ และออกในช่องที่2แบบนี้ เป็นการเก็บ ริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปทางขวามือค่ะ ทำให้ครบทั้ง6เส้น พอเราทำครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดึงริบบิ้นให้กระชับอีก1รอบค่ะ พยายามให้กระชับนะคะ แต่ว่าอย่าดึงแรงค่ะ พอกระชับสวยเรียบร้อย ก็จะพลิกมาด้านนี้นะคะ เพื่อเริ่มต้นทำตัวดอกบัวกันค่ะ เราก็จะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรกค่ะ หยิบริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงมาในลักษณะนี้ และโค้ง ปลายไปด้าน ขวามือนะคะ ทีนี้ตรงปลายเราจะ บิดริบบิ้นเข้าแบบนี้นะคะ และให้ดูตรงนี้คือเส้นของเขาที่เส้นข้างหน้านะคะ และนี่เส้นที่2เราจะใส่ บนเส้นที่2ค่ะ และปล่อยไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำ เส้นถัดไปนะคะ คือเส้นนี้เราก็โค้งไปตามแนวของดอกไม้เลยค่ะ โค้งไปทางขวามือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ม้วนริบบิ้นไปด้านหน้าค่ะ เมื่อกี้เส้นแรกนะคะ อยู่ทางนี้ เส้นถัดไปก็คือช่องนี้ค่ะ เราก็เสียบช่องนี้เลย แล้วก็ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่3ก็โค้ง ตามดอกไม้เข้าเลยนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้า อันนี้ช่องเมื่อกี้ ต่อไป ช่องนี้ก็เสียบตรงนี้ค่ะ เวลาทำนะคะ เราก็ดูตรงกลางค่ะไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะใส่ ตรงปลายค่ะ ในช่องถัดไปถัดไป นะคะ อันนี้ก็ช่องถัดไปนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้ง6เส้นค่ะ เส้นที่6ก็ช่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำแค่6เส้นจะดูง่ายค่ะ ถ้าเกิดทำ8เส้นนะคะ ช่องก็จะดูยากนิดนึง ทีนี้เราทำครบทั้ง6เส้นแล้ว เราก็มาดึงค่ะ เราก็จะดึงเส้นถัดไปนะคะ ค่อยๆดึงก่อนนะคะ ไม่ต้องดึงจนสุด เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าเรียง ตามเส้นนะคะ เวลาดึงก็ดูเส้นด้วยนี่ค่ะ ให้เขาทับกัน นี่ค่ะ ให้เขาทับกัน เรียงตัวให้สวยงามค่ะ พอถึงตอนนี้นะคะ ให้เราค่อยๆจัดนะคะ พยายามทำมือเบาๆค่ะ แล้วก็ ดึงทีละเส้นทีละเส้นอย่าดึงแรงค่ะ ถ้าเกิดว่าดึงแรงนะคะ ตรงกลางก็จะเบี้ยวได้ค่ะ ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงกลางก็เริ่มสวยงามแล้วค่ะ พอสวยงามแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ เก็บไปตามแนวค่ะ และออกในช่องที่2นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง6เส้นค่ะ ตอนเราเก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกสรด้านหน้านี้เขาเบี้ยวได้ค่ะ พยายามจัดให้สวยงาม นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านข้างกันค่ะ หันด้านข้างนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ มาด้านหน้าแล้วพลิก ริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านหลังของ ริบบิ้นข้างหน้านะคะ ทีนี้ดึง ก็จะได้ กลีบที่แหลมๆแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ พับอย่างนี้ผิดค่ะ อีกทีค่ะ อย่างนี้นะคะ พับมาข้างหน้าก่อนแล้วพลิกริบบิ้นให้เป็นทรงแหลม เราก็จะทำไปทางซ้ายมือนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ทำไปให้ครบทั้ง6เส้น พอเราทำครบทั้ง6กลีบแล้วนะคะ เราก็มาไล่ดึงกลีบทีละกลีบค่ะ ให้สวยเท่าๆกัน นะคะ ตอนนี้เราดึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหันมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเห็นกลีบได้อย่างชัดเจน กลีบจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ นี่เราก็มาดึงให้กลีบเขาสวยงามเท่ากัน พอสวยงามเท่ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำที่เก็บเหรียญด้านหลังกันค่ะ หันมาด้านนี้นะคะ แล้วปัดริบบิ้นไปทางซ้ายมือก่อน ใช้เส้นนี้นะคะ ดึงเขาลงมานิดนึงนะคะ ตรงกลีบ นะคะ ดึงมาหน่อยนึง แล้วก็คว่ำปลายแบบนี้นะคะ เสียบเข้ากับ ช่องด้านหลังหรือช่องข้างๆของเขาค่ะ ปลายของเขาจะออกมาตรงนี้ พยายามดึงตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ดึงกลีบเขาจะ เขยื้อนนะคะ พอดึงมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ เสียบเข้ากับช่องด้านหลังหรือด้านข้างของเขา ปลายก็จะมาออกตรงนี้ ปลายอาจจะออกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลีบมันบังอยู่ เวลาทำไปนะคะ แล้วก็จัดกลีบไปด้วยค่ะ เดี๋ยวก็ทำให้ครบทั้ง6เส้น พอทำครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บเหรียญนะคะ ด้านหลังเราก็สามารถใส่เหรียญไปตามช่องนี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกบัวขาวทรงที่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ กระทัดรัด แล้วก็อย่าลืมจัดตรงกลางให้สวยงามด้วยค่ะ ทำไม่ยากด้วยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็อันนี้ที่ทำไว้ก่อนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวขาวของเราสวยมากๆเลยค่ะ